ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมซึ่ง วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นั่นเอง ซึ่งเรามาเล่นแมปที่มีชื่อว่า Door กัน ซึ่งเป็นเกมผีสยองขวัญทุกคนก็น่าจะรู้กันไปแล้ว เพราะ ผมก็เล่นมาหลายรอบแล้วแต่ไม่ได้อ่านให้ทุกคนดูก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นยังไงก็ไปเจอกันในเกมได้เลยครับผม2 1ไป ก็มากันแล้วนะครับกับแมป Door ซึ่งเราก็จะมาฟาร์มของกันก่อน <laughs> ซึ่งผมยังไม่เคยได้ผ่าน เพราะตอนที่ยังไม่ได้อัปเดตรหัส Roblox เก่าของผมมันผ่านประมาณ6กว่ารอบได้ อันนี้ผมพูดจริงผมไม่ได้โม้ แต่เสียดายรหัสเก่านั้นหายมั้ง ประมาณนั้นแหละ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเลย เสียดายไม่ได้เห็นกราฟิกสวยๆในคอมมันนะ ก็ไม่เป็นไร เราจะเล่นเท่าที่เราเล่นไหว <laughs> ซึ่งถ้าเรา ปากไม่เป็นไร ห้องที่5ตรงนี้ จิบจิบจิบ ห้องที่6ก็นานๆทีกลับมาเล่นแบบนี้ก็ ทิ้งไว้สักพักก็กลับมาเล่นต่อ ผมมันก็เป็นอย่างนี้แหละเครื่องเขียนฟรีอ่ะ เหมือนในคลิปเขาอะอยากได้มาก เก็บตังค์ไปเรื่อยๆ ห้องที่9แล้วจะห้องที่10แล้ว ห้องที่10โอ้โอ้โอ้อีแหละ อย่าเพิ่งมีไอ้ลัชนั่นนะ แบบไม่มีอะไร มีคนแชทมา โอเค อันนี้12แล้วก็10นั่นละละละ สวีท โอ๊ยติดถัง เดี๋ยวบางคลิปก็ผมก็จะเล่นในโน้ตบุ๊กเดี๋ยวบางคลิปก็เล่นในแท็บเล็ตผมนี่แหละก็มีอยู่2อย่างแหละ ห้อง14จืด ไปกันยาวๆ15กระพริบ ผมรอละ มาละ โอเค โอ้โห นี่ห้องที่เท่าไหร่ครับห้องที่16 17แล้วก็18นะ ผมระแวง 19 20แล้วก็ห้องที่21เรามุ่งหน้าไปเรื่อยๆห้องที่22แล้ว แล้วก็เราจะเดินไปต่อเราจะมาค้นหาของกันก่อนนะครับผมนี่แล้วก็ไปห้องที่23ต่อเลยแล้วกัน วิ ลัดมา แล้วก็มีอายด้วยเฮ้ย What the hell อ๋อเขาอัปเดตไง ผมก็ลืม <laughs> ผมลืมว่ามันอัปเดตห้องที่20ไอ โอ้แบตน้อย เราหาแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆกัน24แล้วก็25ใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่า ก็หาของก่อน เอ๊ะ ไว้จะได้เจอนายแล้วนี่สิ ปลอมตัวมา ห้องที่26มันต้องอยู่ติดกับตู้ไว้ก่อน27ทีนี้ก็แอบได้28ไม่มีเนาะ ระแวง ไว้ก่อน เสียว แจ็คอัพเปล่า เจอกันแล้ว เราจะเอาเท่าที่เราไหวนะ เท่าที่เราไปได้ ใช่ไหมซีฉันรักนายแหละเฮ้ยทำไมเราเป็นแบบนั้นอะ เนี่ย เออทำไมเราเป็นแบบนั้นอะ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อยายายา ผมไม่เป็นไร32 33 34ตรงกลางตรงไปเลย เฮ้ย โอ้ โอ้ เฮ้อ ว้านี่ตรงนี้ โอ้วิตามิน พามของก่อน ได้ยินเสียงไอ ไอมีฝั่งนู้น38 39ว้าว ได้อยู่ชิวๆ ขอบคุณที่เปิดประตูให้ จุ๊บจุ๊บ น้ำยานี่จำเป็นอยู่ไหมเนาะ ถ้าไม่จำเป็นก็ซัดเลย 42 43 44โอ้ อะไรเนี่ย ไปสักที เจ้าลัช โอ้โห เสียวตายไงประเด็นครับทุกคน มาแล้ว จะได้ยินทุยเว้ย บักทิโมตี้ไม่ตกใจ ตกใจจริง ประจำโรงแรม เงี้ยว วิ่งจะเป็นนารูโตะเลยนะพี่ ได้อยู่แบบนี้ โดยเฉพาะตอนแอบตูต่อหน้ามันอะ082 08265 08265เอ้าไม่ได้อีก มันติดบั๊กหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวนะ 08265 08265ผมไปละผมไปละโอเค มาสวัสดีเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันอยากเห็นไอ้กอบลิน มันหลบอะอยากเห็นไหมทุกคน ผมนี่ก็อยากเห็นนะ ไป ผมอยากลองไปเดอะรูมผมไม่เคยไป ไป54เปิดมาเจออายเลยเหรอ เกือบ เฮ้ย อุ้ย เกือบไปแล้วครับท่านผู้ชม ผมอยาก จบคลิปไวๆแล้วล่ะเพราะว่าคลิปนี้ก็น่าจะนานพอสมควรแล้วนะ ก็ เขาจะหา ผีสักตัวมาตรึงแอมบูชได้ไหม แอมบูชจบคลิปอะเออ <laughs> โดนคนทำแมปเกียนนี่จบนะ เรื่อยๆยาวๆจนกว่าจะมีผีมาให้เราใช้ไม้กางเขน60แล้ว61แล้วไม่กลัวแล้วแหละนะกลัวแล้วเนี่ยกลัวก็ตรงนี้เลยแหละเจอสวิตช์แล้วเดี๋ยวออกกันเลยดีกว่า ทางนี้ใช่อ๋อเทียนไปอยู่แล้วตรงนั้นวะ63ตัวอะไร ผมพร้อมแล้วรัดไม่เป็นไรจบคลิปเลย เรียบร้อยครับอย่าทำฉัน เย่ตายแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบตัวเพียงแค่นี้ก่อน ถ้ารู้สึกชอบแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ผมจะได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็เจอกัน